เว็บเติม Robux ที่ดีที่สุดสลัดบัคเติมง่ายขั้นต่ำเพียง 35 บาท เล่นไปด้วย เติมไปด้วยได้ เร็วสุด 5 นาที ไม่ต้องห่วงเรื่องโกง เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมา 4 ปีแล้ว ไม่ได้มีแค่เติม Robux ถ้าใครอยากได้ของต่างๆใน Grow a Garden เขาก็มีขายกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวก่อนทุกคน ถ้าบอกว่ามาจากช่องกัปตันเล่นเกม รับไปเลยไอเทมหัววาฬสุดน่ารักงุยโอเคครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันใน Tower Habibi เฮ้ย Hamood Habibi Tower นั่นเองนะครับผมก็คือในไอ obby เนี่ย คือมันจะมี Hamood Habibi มาไล่นะ มีใครรู้จักไหม Hamood Habibi มันคือตัวอะไร เดี๋ยวก็รู้นะครับ เดี๋ยวนี่เห็นไหมมันมีเวลาอยู่นะ อีกประมาณ 11 เท่าไหร่วะเนี่ย 10 วินะครับ Hamood Habibi ก็จะมา เพราะฉะนั้นเราต้องรีบขึ้นก่อนนะโอเคจุดเป้าหมายของผมก็คือขึ้นไปจนถึงที่สุดเลยนะครับแต่คือผมไม่รู้ว่าผมจะไปได้หรือเปล่า เนี่ยรอดจากไอ Hamood Habibi ไปได้ก่อนแล้วกันนะฮะ
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي
Hamood Habibi Hamood Hamood Habibi
حمود حبيبي حمود.
ไอ้เพลงมันเพราะอยู่นะ ก็คือง่ายๆเลยครับเกมนี้เราต้องขึ้น obby หนีจาก Hamood Habibi นั่นเองอย่าให้ Hamood Habibi มาไล่จับเรานะฮะ คือถ้าจับปุ๊บเราก็ตายเลยเราก็ตุยเลย นี่มี safe zone โอเค แต่คือเรายังไม่อยากเข้า safe zone แล้วกันนะ เราไปได้อยู่ เราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเค ระหว่างที่ Hamood มา ระหว่างที่ Hamood Habibi ไม่อยู่ฮะ ชึบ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 อุ้ยอีก3วิมาแล้ว Hamood Habibi
حمود
Oh my god Hamood เดี๋ยว Hamood อยู่ไหนวะอ้า Hamood Habibi อ่ะ
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي
Hamood Habibi Hamood Hamood Habibi เราสามารถกลับที่เดิม
حبيبي حمود
Hamood Habibi Hamood Habibi Hamood ผมว่าคลิปเนี้ยบอกเลยหลอนแน่ Hamood Habibi Hamood Hamood Habibi อ่ะหลอนเลยอ่ะบอกเลยโอเคแต่ผมว่าผมจะแบบว่าเล่นแบบว่าจริงจังนิดนึงนะ แต่มันก็ไม่จริงจังยากหรอกมากหรอกโอเคไปปึ๊บโอเคผมว่าอีก15วิคือเราต้องรีบอ่ะคือเราห้ามอยู่นอก safe zone อ่ะคือถ้าอยู่นอก safe zone คือตายเลยชึบโอเครีบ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 เพื่อนไปเพื่อนไปอีก8วิแย่แล้วแย่แล้วอีก8วิทุกคนแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วข้างหน้าอยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเข้า safe zone safe zone safe zone เฮ้ยสวย ดูดู
حمود
มันเด้งอย่างนี้เลยอะ
حبيبي حمود
Hamood Habibi Hamood Habibi Hamood Hamood Habibi ถามจริงมัน
حبيبي حمود.
ถามจริงมันคือตัวอะไรวะไอ้ Hamood Habibi อะมีใครรู้ไหมคอมเมนต์มาหน่อยนะผมก็อยากจะรู้จริงๆเลยอะ Hamood Habibi นี่มันตัวอะไร คือมันก็ปั่นดีเหมือนกันนะเชฟชึบอุ้ยอันนี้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 โอเคเอ้ยเกือบตกเกือบตกโอเคนี่เฮ้ยเราก็ขึ้นมาสูงเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆอุ้ยแต่ต้องรีบไปต้องรีบไปเดี๋ยว Hamood Habibi Hamood Hamood Habibi มานะฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอยู่ดีก็ลอยเฉยโอเคข้างหน้าโอเค safe zone อยู่นี่ safe zone เข้า safe zone ก่อน safe zone safe zone safe zone เฮ้ยเกือบโอเคไหนขออนุญาตดูฮามิมิดฮามิมิดอะไรฮามุดฮามุดผมรอฮามุดมาใกล้อ้า
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي.
ผมก็นึกว่ามันจะ
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي.
ผมก็นึกว่าไอ้ Hamood Habibi มันจะค่อยๆมา ผมก็นึกว่ามันจะค่อยๆมาทุกคนแบบว่าค่อยๆไต่ค่อยๆพุ่งขึ้นมาอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือมันเข้าหลังผมเลย ที่ผมว่า ต้องรีบไปต้องรีบจริงๆเลยคือไอ้ Hamood Habibi เนี่ยมันไว้ใจไม่ได้นะครับมันแบบว่า bad boy มากเชฟหวังว่าจะทันแล้วกันนะผมจะขึ้นไปเอา safe zone ข้างบนชึบปึ๊บชึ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 บ คือทุก map obby คือจะได้ยินผมพูดคำว่าชึบนะคือมันเป็นการแบบว่ากะจังหวะนะฮะเหมือนแรปเปอร์ที่ร้องแบบว่า แบบว่าเป็นการกะจังหวะนั่นเองโอเคฮึบโอเคเข้า safe zone ทันนะที่ผมจะไม่ซาดละผมจะไม่ซาดให้ Hamood Habibi
حمود.
Hamood Habibi Hamood Habibi
حمود حبيبي حمود.
คือเพลงตอนท้ายๆเนี่ยมันก็ฮิปฮอปเหมือนกันนะแบบว่า Hamood Habibi Hamood Hamood Habibi มันก็ฮิปฮอปแบบว่า OG แก๊งแก๊งนะครับผมแบบว่า from the hood นะฮะ โอเคโอเคโอเคผมจะไม่ยอมตกลงไปหรอกเว้ยไปฮะไปฮะเพื่อนไปเร็วก่อนที่น้อง Hamood Habibi Hamood Hamood Habibi จะมานะฮะชึบโอเคลอยขึ้นมาปุ๊บโดดโดดวงกลมวงกลมอีก9 8 7 6 5 4 3 2 1ยังโอเคอีก5วิ Hamood Habibi Hamood Habibi Hamood Hamood Habibi มันจะไล่เราครับ มูด มูด ฮามูด ฮาบิบีฮามูดฮามูดฮาบิบีฮามูดฮาบิบีฮามูดฮามูดฮาบิบีแล้วคือไอ
حبيبي حمود.
ก็คือไอ obby อันเนี้ยคือมันตกแต่งไปด้วยสีเขียวเลยนะสีเขียวก็คือสีของฮามูดใช่ปะเออมันคือตัวอะไรวะผมก็ยังงงนะมันคือมันหน้าตาไม่เหมือนคนนะมันเหมือนแบบ เหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนอะไรวะกะหล่ำแมนต้นหอมเหมือนอะไรวะมนุษย์ต้นหอมมามีใครรู้จักว่ามนุษย์ต้นหอมเหมือนนะเว้ย เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่าโอเคโอเคแล้วแอบนี้ไปไหนต่อ อ๋อแอบนี้เสร็จขึ้นนู่นโอเคแต่เรามาแอบตรง safe zone ก่อนนะครับโอเคฮะแอบ safe zone นะ มูด ฮามูดเดี๋ยวเล่นแบบนี้เสร็จเดี๋ยวร้องได้ทั้งท่อนอะ
حبيبي
Hamood Hamood Habibi Hamood Habibi Hamood Hamood Habibi
حمود حبيبي حمود.
คือมันไม่มีเนื้อร้องอื่นแล้วไงปะนอกจากไอ้ Hamood Habibi Hamood Hamood Habibi แล้วคือตอนท้ายแบบว่าเขาเฟี้ยวเคยไปเอาดีเราจริงๆเราก็จะขึ้นข้างบนแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะนี่เราจะ go inter แล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าไปโดนอย่าไปโดนห้ามโดนนะไอ้เขียวๆเนี่ยคือโดนปุ๊บตายปั๊บเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เราต้องเฮ้ยโอเคโอ้โหอันนี้ยากว่ะอันนี้ยากว่ะเฮ้ยแล้ว safe zone อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวต้องรีบไป safe zone safe zone ต้องรีบไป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  safe zone สวยเข้า safe zone ทันตอนแรกนึกว่าจะไม่ทันแล้ว เฮ้ย
حمود
เออ
حمود
เออ
حمود حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي.
ปุตกะปุตกะปุตกะเท่าเข้าไหมไอ้ปุตกะปุตกะเนี่ยผมว่าไม่เข้าเลยนะไอ้ปุตกะปุตกะเนี่ยไปไปต่อไปต่อเราจะตามเพื่อนไปผมรู้ว่าไอ้คนเนี้ยเขาชื่อเจนอ้าว กำลังจะโม้เลยว่าแบบว่าคนนี้ชำนาญนะแบบว่าเล่นมา30 ปีอะไรเงี้ยตกไปก่อนเลยโอ้โห อดโม้เลยพี่ชายอุ้ยตอนนี้เรา โอเคโอเคเดี๋ยวผมลนผมไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่กลัวตกไงแบบว่าพูดอยู่ดีๆตกลงไปเลยไม่ได้นะอย่างนี้คือพร่ำเยอะนะครับผมโอเคเฮ้ยนี่ตอนนี้เราแอบที่ safe zone เหมือนว่าผมน่าจะอยู่สูงสุดในบรรดาคนแบบผู้เล่นแล้วนะคือผมมันตึงเกินอ่ะผมมันแบบว่า king obby obby king
حبيبي حمود حبيبي
ทุกคนเห็นป่ะ
حمود حمود
มันอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ย
حمود حبيبي حمود.
มันต่อยเจ๋งๆเลยคนดูโอเคไปต่อฮะชึบชึบชึบโอเคอ๋อคือสำหรับคนอ่อนคืออ้าว อ๋อคือมันมีตอนหายด้วยโอเคโอเคโอเคต้องฮึบโอเคต้องแบบว่าเฮ้ยคือแบบต้องไปเลยเดี๋ยวเอาใหม่ เฮ้ยชึบปุ๊บโอเคเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ยพูดตรงโคตรเก่งเลยตอนเนี้ยชึบชึบคือเก่งง่ามดากเลยตอนนี้อยากเล่นอยากเล่นโอเคไปชึบเด้อเด้อโอเคโอเคโอเคเหมือนว่าโดนสีเขียวก็ยังไม่ตายนะแต่เลือดมันลดนะฮะโอ้ยเดี๋ยวขอเข้า safe zone ก่อนขอเข้า safe zone
Hamood Habibi
โอ้ย
حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي
ขึ้นมาตั้งไกล
حبيبي
โอ้ยหยุดพูดได้ไหม โอ้โหอุตส่าห์ขึ้นมาตั้งไกลคุณดู ร่วงเลยเมื่อกี้ safe zone อยู่ข้างหน้าโอ้อะไรวะแม่ แต่จริงๆนะเมื่อกี้ safe zone มันอยู่ข้างหน้าจริงๆนะเว้ยคือแบบว่าคือโดดไปอีกประมาณ3-4 ก้าวคือก็ถึงแล้วอะคือแต่เรามันช้าไงไอฮาร์โมนมันไวอะโคตรไวเลยไอ้นี่มันเร็วนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป safe zone เข้า safe zone 6 5อันนี้ทันอยู่แล้วอันนี้ทันอยู่แล้ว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 ทันใช่ไหมทันโอเคเฮ้ยเราอยู่กับ <laughs> อันนี้รู้เลยมาจากไทยนั่นเนี่ยใส่กางเกงเจเจเนี่ยรู้เลยมาจากไทยนั่นเนี่ยอันนี้ทรงจะลองทรงเอาทรง
حمود حبيبي
ลองทรงกลาง
حمود حبيبي
รู้แล้ว Hamood Habibi อะ
حمود.
เมื่อกี้มันดักรอยืนอยู่หน้าเลยอะยืนยิ้มแฉ่งเลยคนดูเมื่อกี้ เชียร์ไปฮะไปฮะไปฮะรอบนี้เรามากับผองเพื่อนนะฮะแล้วมันก็พิมพ์อะไรไม่รู้ขึ้นมาเป็น slash อย่างเดียวเลยนะฮะเป็นเซ็กสกีหรือเปล่า slash slash อะ <laughs> เชียร์ไปต่อฮะชึบชึบชึบเดี๋ยวเราขึ้นอันนี้ไปเราเข้า safe zone นี้เลยนะ ชึบอันนี้มานี่เพื่อนเอ้ยมาเร็ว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 อย่างน้อยเรามีผู้ร่วมประสบภัยนะครับผมอย่างน้อยเรามีเพื่อนไอ้นี่ชื่อแบบว่าไอ้นี่ชื่อจอร์ด เป็นลูกครึ่งไทยลูกครึ่งอเมริกา ทำไมมันมองเราอย่างนั้นนะ
حمود
เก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 อะไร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 
حمود
มองทำไม
حمود حمود.
حبيبي
เฮ้ยอะไร
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود
ตอกตอกเอ้ยตอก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  ตอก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  ไปต่อเพื่อนไป let's go let's go my bro let's go twin เอ้ย twinkle twinkle little star ว้ายโอ้ยตกได้ไง โอ้ยอุตส่าห์ขึ้นมาไกลแล้วว่ะโอ้ยงุนงิดว่ะไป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  let's go let's go รอบนี้ผมขอแบบไปไวเลย แบบว่า free running อะครับ ไปฮะ นี่เวลาแค่นี้เราไม่สนไม่สนไม่สนนี่เราไปอย่างนี้เลยปึ๊บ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 ชึบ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  free running รู้จักป่ะ step free running อะครับน้องน้องๆทุกคนน้องๆทุกคนจำนั้นนำไปใช้นะน้องๆทุกคนไปไปนี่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 วิ่งมาอย่างนี้กระโดดพึบนี่เข้า safe zone ละคือเดี๋ยวผมขออนุญาตดูลาดราวก่อนนะไต่ชึบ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 ไต่ขึ้นข้างบน ข้างบนเสร็จไหลนี่โอเค
حمود
ฮามูดฮามูด
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود
ผมว่าผมเริ่มบ้าละ คือฟัง Hamood Habibi จนหลอนนะทุกคน คือฟังจนแบบว่าบ้าจนเอ๋อไปแล้วนะตอนนี้ โอเคชึบชึบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัปตันคนละ1ไลค์แล้วกันนะฮะ เพื่อที่จะผ่านไอ obby Hamood Habibi นี้ไปให้ได้นะฮะ โอเคไป นี่เราเข้า safe zone กันก่อนแล้วกันนะ โอเค นี่เห็นไหมมันเขียนอยู่ safe zone มีเบอร์เกอร์ให้กินด้วย โอ้โห อิ่มตายครับอย่างเงี้ย เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่กว่าแบบว่าหัวผมอีกดูดิ หัวผมแค่นี้ แล้วดู โอ้โห คือบึ้มบั้มซัมเบ้จัดอะเชรอ15วินะครับ
حمود
ฮามูดครับผม ฮามูดฮะแล้วคือผมต้องรอทุกฮามูดเลยดีวะ
حمود حمود
แล้วคือโผล่ไปไม่ได้ด้วยนะ
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود.
คือ แล้วคือไม่อยากแบบไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะคือไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรวะไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรวะแบบไม่ไม่อยากพูดแทรกอ่ะคือเสียงมันก็แบบว่าเพลงมันก็มันอยู่นะแบบ Hamood Habibi อ่ะคือมันก็มันอยู่แหละจริงๆคุย17วิเดี๋ยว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 อย่ามัวแต่พูดกัปตันรีบไปดีกว่าฮะชึบอ่ะชึบชึบโอเคเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเอ้ยไม่ใช่เส้นชัย safe zone หุยไกลนะเนี่ยเอาดีกัปตันอีกนิดเดียวนะเนี่ยคนดูอีกนิดเดียวแล้วเราจะชนะแล้วไอ้ยะ
حمود
ไอ้ยะอีกแป๊บเดียว
حمود
นั่นคือเราออกไม่ได้ด้วยคือออกปุ๊บก็ตายปั๊บเลยนะเนี่ย
حمود حمود حبيبي حمود حمود حبيبي
เฮ้ยไอ้นี่นี่ว่ะ
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود.
ไอเนี่ย ไอที่เราเจอกันรอบสุดท้ายอ่ะไอเจอกันรอบล่าสุดอ่ะที่ผมตกอ่ะเออนั่นแหละคนเดียวกันคนเดียวกันผมจำได้อยู่ไอ้กางเกงเจเจนะฮะชึบโอเคไปแต่เราไม่สนใครหรอกเรารีบไปกันเลยดีกว่านะฮะท่านผู้ชมปุ๊บผมมาทำไมตรงนี้วะผมขึ้นมาอีกได้ปะ นี่ไง hack map hack map กัปตัน hack map เดี๋ยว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 ทันไหมวะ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 ทันไหมอะทันไหมอะฮะฮะทันไหมทันไหมกัปตันกัปตันไม่รู้เข้า safe zone ก่อนเข้า safe zone ลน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 กัปตันลนนะ
حمود
ลนลนทุกคน
حمود
ดูแลอาฮามุดอะ
Hamood Hamood Habibi حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود.
คือเวลาเพลงนี้ขึ้นทีไรผมชอบทำหน้าแปลกๆตลอด เป็นไรกับตันเออนะฮะบางคนงงนะกัปตันเป็นไรกัปตันหลุดแล้วนะฮะ หลุดวงโคจรโลกไปแล้วโอเคไปชึบตายมาอย่างงี้โดน โอ้ยอะไรวะ ต้องถึงอยู่เลยมันโอ้
حمود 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 Hamood Habibi حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود Hamood حبيبي
ฮามูฮาบีบีอะไรได้ด่าวะ
حمود حبيبي حمود.
ไม่ไหวไม่ไหวรอบนี้เอาจริงแล้วรอบนี้เอาจริงจริงแบบจริงจังไม่จริงเจ้าสั่งโกโก้ได้ชาเขียวเลยมาชึบชึบสั่งโกโก้ได้ Hamood Habibi เบื่อจริงๆไอ้ฮามูดเนี่ย ชึบไปต่อเลยไปต่อไปต่อไปต่อชึบชึบเวลายังเหลือเหลือเวลาเหลือเหลือเวลาเหลือเหลือเวลาเหลือเหลือ ชึบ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 ไปฉันจะไม่ไหวแล้วนะกับไอ้เกมบ้านี่เจ้าช่วยเกมบ้าอะไรกันเอ้ย6 วิ6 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 วิแม่เจ้าแม่เจ้าจะโดนไหมวะจะโดนไหมวะรอด
حمود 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 Hamood Habibi حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود.
โหคือออกไปโดนเลยอ่ะคือมันดักอยู่ข้างหน้าเลยนะทุกคนเชไปรีบไปรีบไปรีบไปปึ๊บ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 ไปแบบรวดเร็วไปแบบรวดเร็วรวดเร็วอย่าติดอย่าติดดีอย่าติดอย่าให้มันติดชะงักอย่าให้แบบไม่ให้มันค้างอย่าให้มันมีปัญหาอะไรนะชึบชึบชึบเวลาเหลือเวลาเหลือเวลาเหลือไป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 ชึบชึบไปเร็วไปเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยเร็วเร็วเลยทันไหมวะไม่ทันไปเนี่ยเท่านี้ก่อนโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ รอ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  Hamood Habibi จบนะฮะ
حمود
พร้อมกัน
حمود
พร้อมกันชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมา
حمود Hamood Habibi حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود.
อ๋อวันนี้ผมมาเล่น Hamood Habibi ผมไม่ใช่ Skibidi เพราะผมไม่ใช่อะไรอะ อะไรกัปตันเป็นไรแรปเปอร์เข้าร่างเหรอแรปเปอร์เข้าสิงเหรอทันไหมวะปึ๊บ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 ไม่น่าจะทันไปไหลเข้านี่เลยไม่ทัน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 ผมคิดคาดคะเนเอาไว้แล้วว่าการกระโดดเนี่ยแรงนิวตันของกฎที่32วรรคที่7นะครับมันได้กล่าวไว้ว่ากัปตัน หล่อฮะโอเคท่านผู้ชมตามนั้นเลยนะฮะผมโอเคก็รอเหมือนเดิมมารอให้ Hamood Habibi ฮามูดมันจบนะฮะ
حمود
ฮามูด ดูสินะตัวละครแบบ
Hamood Habibi حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود.
ไปไม่รีรอไม่รอรีไม่สกิบิดอสกบิดี้ไปรอครับไปโดดชึบชึบนี่เดินมาวึบนี่มาไหลนี่มาเลยครับไหลเนี่ยโอเคโอเคโอเคค่อยๆชึบชึบเฮ้ยเกือบตกเกือบตกเสียวอยู่เสียวดอกเมื่อกี้เสียวอยู่นะชึบโอเคฮะไปฮะไต่บันไดไต่บันไดชึบชึบยังไงต่อยังไงต่อกัปตันยังไงต่อไหลนี่ดิชึบไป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 เร็วๆโอ้ยเวลาจะหมดเวลาจะหมดปึ๊บโอเคโอเค
حمود حمود
กระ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 
حمود
ปัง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 
حمود حبيبي حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود.
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไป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 ต่อไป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 ต่อปึ๊บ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 เฮ้ยเกือบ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 ไปครับไปเร็ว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 ไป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 18 วิ18 วิทันไหมวะเฮ้ยเกือบเกือบเกือบเข้า safe zone ไม่ทันเกือบเข้า safe zone ไม่ทันนะครับ Oh my gosh my minute โอเคทุกคนผมคิดว่าเดี๋ยวมันปล่อยให้เพลง Hamood Habibi มันบรรเลงไปนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนไอเพลงนี้จบนะฮะไป
حمود Hamood Habibi حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود.
ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไปแบบรวดเร็วเลยนะทุกคนรอบนี้ผมขอแบบว่าจริงจังนิดนึงนะคือผมต้องแบบว่าชนะเกมนี้ให้ได้ทุกคนคือมันเป็นเกมที่ง่ายมากผมก็ยังงงกับตัวเองอยู่เลยว่าเฮ้ยทำไมกัปตันเล่นไม่ได้วะกัปตันมันอ่อนขนาดนั้นเลยหรือไงนะฮะชิไปเร็วๆเลยเร็วๆเลยเร็วๆเลยกัปตันเร็วๆเลยเร็วๆเลยชิบชิบอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยทันไหมวะฟึบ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 ไม่ทันโอเคอยู่นี่ครับโอเค รอเพลงมารอเพลงมาแล้วผมจะเต้นเลย
حمود
ฮามูดฮามูด
حمود Hamood Habibi حمود Hamood Habibi Hamood Habibi حمود
Hamood Habibi
Hamood Habibi حمود.
เพลงจบแล้วไปต่อเพลงจบแล้วเพลงจบแล้วเพลงจบแล้วอุ้ยไอสีแดงนี่โดนไม่ได้เนี่ยนะโดนปุ๊บคือเดซมอลเล่ได้เลยนะเนี่ยโอเคเฮ้ยเดี๋ยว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 ฮึบเกาะนี้ได้เกาะนี้อ้าโอ้ย ผมไม่เล่นมาแล้วเกมเนี้ยไอ้ยามูทฮาบีบีอะไรอ่ะโอ้โหเกมมันยากหรือผมมันอ่อนวะคนดู โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนนะครับกับเพลง Hamood Habibi นะฮะ
حمود حبيبي حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي حمود.
Hamood Habibi โอเคเจอกัน